คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมคะเวลาทำอาหารแล้วกลิ่นอาหารมันตลบอบอวนอยู่ในห้องครัว หรือว่าบ้านไหนที่เลี้ยงสุนัขหรือแมวนะคะมักก็จะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เดี๋ยวนี้การกำจัดกลิ่นเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแล้วนะคะเรากำลังพูดถึงเครื่องกำจัดกลิ่นเหม็นผลงานนวัตกรรมฝีมือคนไทยของอาจารย์ท่านหนึ่งนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิศีโรจน์ เกตุแก้วอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์
ได้ครับ
อาจารย์คะทราบมาว่าเครื่อง
ครับ
กำจัดกลิ่นที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นผลงานต่อยอด
ครับ
จากงานวิจัยก่อนหน้านี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเริ่มคิดค้นประดิษฐ์ผลงานชิ้นนี้มาได้ยังไงคะ
คือเมื่อแต่ก่อนผมทำงานวิจัยเกี่ยวกับเครื่องกรองอากาศนะครับ โดยใช้ระบบไฟฟ้าสถิตมาดึงฝุ่นให้มาติดที่แผ่นเพลท
อืม ค่ะเครื่องกรองอากาศค่ะ
นะครับ ใช่ครับ คือในปัจจุบันนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเครื่องกรองอากาศเนี่ยจะใช้เป็นในลักษณะเป็นฟิลเตอร์
ค่ะ
กรองกรองเพื่อจะดึงฝุ่นให้มาติดที่ฟิลเตอร์ พอเสร็จแล้วก็ต้องเอาฟิลเตอร์เนี่ยทิ้งไป
อืม
แล้วซื้อตัวใหม่เข้ามาเสียบ
ค่ะ
แต่ของผมนี่หมายถึงว่าชุดกรองของผมเนี่ยสามารถที่จะถอดออกมา
อืม
แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เสียบกลับไปเพื่อที่จะใช้งานใหม่ได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อเปลี่ยนเลย
อืม ไอ้
ครับ
ที่เปลี่ยนที่ว่าคือเปลี่ยนเหมือนเวลาเราเรียกก็เปลี่ยนตัวกรองอะไรตัวนั้นที่เป็นแผงๆถ้าพูดง่ายๆอะนะคะแต่เครื่องอันนี้คือ
เปลี่ยน ครับ ใช่ครับใช่ครับ อ่า ครับ ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับแค่ถอดออกมาแล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็เสร็จใช้ได้ครับ
แล้วก็ใช้ต่อได้ โอ้มันก็ประหยัดนะ
อ๋อประหยัดเยอะครับ
เยอะใช่ไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวทราบความต่างนิดนึงเครื่องฟอกอากาศ
ครับ ครับ
กับเครื่อง กำจัดกลิ่นเราจะคุ้นๆเรื่องฟอกอากาศอยู่
อ่า ใช่ครับ
ถูกไหมคะมันต่างกันยังไงด้วยวิธีการทำงาน
ใช่ครับ คือเครื่องฟอกอากาศเนี่ยเราจะใช้แผ่น plate ที่อยู่ในนี้นะครับที่มันเป็นเซลล์ที่สามารถที่จะดักฝุ่นได้เนี่ย
ค่ะ อืม
เราจะใช้แผ่น plate อลูมิเนียมเนี่ยค่อนข้างปริมาณเยอะหน่อย
อืม
เพื่อที่ป้อนเพื่อที่จะใส่แรงดันไฟฟ้าแรงสูงขึ้นไป
ค่ะ
ครับเพื่อจะดึงฝุ่นให้มาติดที่แผ่น plate
อืม
แต่เครื่องกำจัดกลิ่นตัวนี้เราจะใช้แผ่น plate แค่2แผ่น
อืม
แล้วตรงกลางแผ่นเพลทเนี่ยเราร้อยด้วยเส้นลวดโคโรนา
ที่ว่าเรียกว่าสนามไฟฟ้าโคโรนา
ครับ
ค่ะเป็นยังไงนะคะอาจารย์
สนามไฟฟ้าโคโรนานี่หมายถึงว่าเราจะใช้ในลักษณะเป็นแผ่นอลูมิเนียม2แผ่นนะครับ
ค่ะ
วางขนานกัน
อืม
นะครับ แล้วก็ตรงกลางอลูมิเนียมเนี่ยเราจะร้อยด้วยเส้นลวดโคโรนาที่อยู่ในเครื่องถ่ายเอกสาร
ค่ะ อืม
นะครับที่ใช้เส้นลวดไอ้โคโรนาเนี่ยหมายถึงว่ามันสามารถจะนำไฟฟ้าได้ดี
อืม
และก็สามารถที่จะ ทำปฏิกิริยากับแผ่นอลูมิเนียม2แผ่น
ค่ะ
แล้วทำให้เกิดเป็นก๊าซ active oxygen
อืม
แต่ว่าถ้าในภาษาทั่วๆไปเนี่ยเขาเรียกว่าก๊าซโอโซน
อ๋อเราคุ้นๆกันอยู่อืม
ครับ ใช่ครับ ไอ้ก๊าซโอโซนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในชั้นบรรยากาศทั่วไป
ค่ะ
ครับโดยเฉพาะในชายทะเลเนี่ยเราจะได้กลิ่นก๊าซโอโซนเยอะเพราะว่าจะมีกลิ่นคาวๆครับ
อืม
เราก็เลยนำก๊าซโอโซนเนี่ยมาใช้ในการกำจัดกลิ่นเหม็น
ค่ะ
แล้วก็ฆ่าเชื้อโรค
อืม
นะครับแล้วก็กำจัดกลิ่นเหม็นทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นฉี่แมวสุนัข
อืม
นะครับหรือว่าจะเป็นกลิ่นอับในห้องกลิ่นอับที่ ตามบ้านเรือนทั่วไปนะครับกลิ่นอาหาร
ค่ะ อืม
แล้วก็กลิ่นเหม็นในห้องน้ำ
อืม
ซึ่งกลิ่นเหม็นในห้องน้ำเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เราได้ยินก็คือว่ากลิ่นเหม็นตัวนี้ก็คือได้มาจากไอการผลิตของเชื้อโรคที่อยู่ในห้องน้ำใช่ครับ
มันอับชื้นอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เพราะนั้นถ้าเอาเครื่องตัวนี้ไปใส่หรือไปวางไว้เนี่ยใช้เวลาประมาณ15นาทีกลิ่นตัวนั้นก็จะหายไปแถมยังฆ่าเชื้อโรคด้วย
ค่ะ นี่คือตัวที่ผลิตออกมาแล้วไม่ใช่ตัวต้นแบบ
ไม่ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
วิธีการทำงานของมันเป็นยังไงอาจารย์ทำยังไง
การทำงานนะครับก็ง่ายมากเลยครับก็คือแค่เปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ
ค่ะ อืม
ตัวเดียวแล้วก็จะมีจอแสดงนะครับ
ตัวนี้คืออืม
ตัวนี้คือจะแสดงปริมาณ ก๊าซ active oxygen หรือโอโซนที่สามารถผลิตออกมาได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถจะ
อืม
vary ค่าได้
อืม
นะครับตั้งแต่0จนถึง 1.8 เนี่ยนะครับ
แล้วค่าไหนคือค่าที่เหมาะสม
ก็ที่ทำการทดสอบแล้วก็ที่ใช้งานจริงนะครับก็ประมาณ
อืม
1.8 เนี่ยแหละครับ
อืม
1.7 1.8 1.9 เนี่ยใช้งานได้ดีที่สุด
นั่นแสดงว่าตัวพอขึ้นว่า
ครับ
1.8 นั่นหมายความว่า
ครับ
กลิ่นในห้องนี้
หาย
หายโอเคละ
แต่ ครับประมาณ15นาทีนะครับ
15 นาที
ครับ
ถ้าขึ้น 1.8 แต่ถ้าเป็นค่าอะไรที่ทำว่าโอ้ในห้องนี้มันมีกลิ่นเหม็นมากเลยค่ามันจะขึ้นโชว์ยังไง
อ๋อคือไอ้ค่าตัวนี้มันจะแสดงปริมาณก๊าซโอโซนที่ผลิตออกมา
มันคือ อ๋อ
เฉยๆ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้วัดค่ากลิ่นเข้าใจละอืม
อ๋อไม่ได้วัดค่ากลิ่น คืออย่างนี้ครับคือที่ไม่วัดกลิ่นเนี่ยเพราะว่ายังไม่มีเครื่องมืออะไรที่สามารถวัดกลิ่นได้
อาจารย์คิดต่อยอดไหม
อะไรนะครับ
วัดกลิ่น
อ๋อก็คือว่า
<laughs> ในอนาคต
คือตอนนี้ที่ใช้ในการวัดกลิ่นเนี่ยจะมีอยู่ 2รูปแบบ
ค่ะ อืม
1คือคนดม
เออ
2ก็คือว่าเราจะวัดก๊าซพิษที่อยู่ในนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
เช่นถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาใช้
ค่ะ
ผลิตอาหารสัตว์นะฮะ
อืม
จะวัดก๊าซ
โอ้กลิ่นค่อนข้างแรงอืม
ไฮโดรเจนซัลไฟด์
ค่ะ
แอมโมเนีย
อืม
นะครับแล้วก็ก๊าซ VOC
อืม
ซึ่งเครื่องตัวนี้สามารถลดก๊าซพวกนั้นให้หมดไปได้
อืม
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของขนาดเครื่องกับพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ
ขนาดเครื่องแบบนี้นี่บริเวณเราครอบคลุมพื้นที่ขนาดไหนคะ
ขนาดพื้นที่สูงสุดที่ใช้งานได้นะครับประมาณ45ตารางเมตรครับ
อืม 45 ตารางเมตร
ก็ 9คูณ5
อืม
ครับ
ทีนี้ค่าโอโซนที่ออกมาเนี่ย ถ้าคนเรารู้สึกว่าเอ้ยมากๆเลยอยากได้โอโซนเยอะๆดีไหม
ครับ ครับ ก๊าซโอโซนเนี่ยถ้าไป search ดูนะฮะ
ค่ะ
ของต่างประเทศหรือไม่ว่าจะในประเทศก็ตามเนี่ยเขาจะบอกว่าก๊าซโอโซนเนี่ยเป็นพิษ
อืม ค่ะ
ครับแต่ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยเราจะนำก๊าซโอโซนมาใช้ในการพวกฆ่าเชื้อโรคกำจัดกลิ่น
อืม
ที่เป็นประโยชน์
ค่ะ
ครับแต่ว่าก๊าซโอโซนถ้าใช้ในประเทศไทยที่เป็นเขตร้อนชื้นเนี่ยนะครับโอโซนที่ออกมาเนี่ยมันจะสลายตัวเป็นออกซิเจนเร็วกว่าต่างประเทศ
อืม อ๋อเพราะว่าอากาศ
อากาศร้อน
อืม อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย สลายตัวช้าเพราะนั้นจะมีอันตรายค่อนข้างเยอะกว่า
อืมอาจารย์คะถ้า ท่านผู้ชมสนใจ
ครับ
สามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือติดต่อสอบถามเรื่องเจ้าเครื่องตัวนี้ได้ยังไงบ้างคะที่ไหนบ้าง
ครับ ก็ถ้าผู้ชมสนใจนะครับจะไม่ว่าจะสั่งซื้อหรือว่าจะในลักษณะที่ว่าจะสอบถาม
ค่ะ
เกี่ยวกับการทำงานนะครับก็สอบถามได้ที่เบอร์
อืม
081 นะครับ 443 5753 นะครับหรือเข้าไปใน
ค่ะ
Facebook ก็ได้นะครับ
อืม
STI นะครับแล้วก็เว้นวรรคนะครับ Cleaner ครับ CLEANER ครับ
อืม
ครับ
ก็ได้หรือนะคะหรือโทรสอบถามได้อาจารย์พร้อมตอบทุกคำถาม
ครับ ครับผม
นะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาร่วมพูดคุยแนะนำนวัตกรรมดีๆแบบนี้นะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ